สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมีกิจกรรมอิหยังเนาะจ้า กิจกรรมของเราก็อยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ อาจจะแดดนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาในลุคแบบคุณหนูผู้ดีอย่างนี้นะคะ มาในลุคคุณหนูผู้ดีนะคะ วันนี้ก็จะมา ปกติก็ไม่เคยทำนะคะ เสิร์ชดูในยูทูบค่ะ
ดึงปลั๊กแดง
ไม่เคยเห็นดอกแบบนี้ เออ นี่แหละจ้ะ สูบน้ำคลองนี้นะจ๊ะ คลองนี้ มาดูนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ อันนี้ผู้ซอยจ้ะ ผู้ซอย ผู้คลองค่ะ เออ นี่ค่ะ นี่แหละจ้ะ คุณ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง จ้า เพิ่นเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่เนาะ วันนี้ก็พามาดูโครงการใหม่ของเรานะคะ โครงการของเราก็คือแบบ โอ๊ย มีคนเห็นด้วย เขาจะว่าเราเป็นบ้าไหมคะ คงไม่หรอก ก็มาในลุคคุณหนูผู้ดีนะคะ วันนี้ก็จะมาดูกิจกรรมของเรานะคะ ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ปกติก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะคะ ปกติก็จะอยู่ที่แบบไปเดินห้างตากแอร์ดูหนังอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็มาลองทำดูค่ะ เปลี่ยนแบบวิถีชีวิตดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ โครงการของเรานะคะ เราจะอุบไว้ก่อนนะคะ ว่าเราสูบน้ำทำอะไร เพราะว่าเพิ่งจะคิดได้อะค่ะ ว่าจะทำอะไร แต่ว่ายังไม่บอกนะคะ ว่าจะทำอะไร สูบน้ำกันค่ะ สูบน้ำลงไปนะคะ ให้มันชุ่มนะคะ นั่น อันนี้นะคะ เราจะสูบให้มันเต็มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ตอนนี้เรายังไม่เฉลยนะคะ รอดูก่อน รอดูก่อน น่าจะใช้เวลาอยู่หลายวันนะคะ เพราะว่ามันแห้งมากเลย ลม ลมค่ะ ลม มาชมโครงการพันล้านเลยจ้า โครงการหัวล้านไม่ใช่พันล้านค่ะ พูดผิดเนาะ อันนี้ทำไปทำมาก็จะเป็นหัวล้านนะคะ ตอนแรกก็สิว่าโครงการพันล้านพันล้านจังซี้นะ ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาถ้ามันบ่เวิร์กมันก็สิเป็นหัวล้านค่ะพี่น้อง แต่ก็อยากให้มันเวิร์กอยู่ดอก อ่ะ นี่แหละจ้า สูบน้ำจ้า สูบน้ำ สูบน้ำใส่นานั่นแหละพี่น้อง เอาง่ายๆ นี่แหละ สูบให้มันเต็มนี่แหละ แต่ว่ายังสิบ่บอกนะจ้าว่ามันเป็นโครงการอีหยัง ก็คือสิเฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆ สิได้ผลผลิตหรือบ่ได้ก็บ่ฮู้นะจ๊ะ อันจากพันล้านอาจสิกลายเป็นหัวล้านคือจั่งว่านั่นล่ะ ลองเบิ่งนะจ๊ะ แต่หวังว่ามันสิได้ผลนั่นล่ะ บ่ลองก็บ่ฮู้นะจ๊ะ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้ะว่าสิเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวจั่งสิมาเฉลยทีหลังนะ ตอนนี้ยังบ่บอกจ้า